Manifest ความสวยภายใน เจ็ด วัน การ Manifest ความสวยหรือ Manifest Beauty คือการใช้พลังจิตวิญญาณ และการใช้ความเชื่อในการสร้างความสวยจากภายในสู่ภายนอก โดยการใช้ความคิด การพูดในสิ่งที่ต้องการ หรือแม้แต่การทำสมาธิ เช่นคุณต้องการดูอ่อนกว่าวัย มีออร่า และมีเสน่ห์ อันนามีวิธีง่ายๆ มาแนะนำค่ะ เช่นคุณต้องการให้ผิวกระจ่างใส มีออร่า และมีเสน่ห์ ให้คุณทำแบบนี้ค่ะ ทุกเช้าและก่อนนอน ให้คุณใช้พลังความคิด คิดถึงสิ่งที่คุณต้องการ และขอบคุณสิ่งสิ่งนั้นเหมือนกับมันได้เกิดขึ้นแล้วจริง ๆ และทุกครั้งที่มองกระจก ให้คุณพูดเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง ฉันสวย ฉันมีเสน่ห์ ฉันมีพลัง แต่วันนี้นามีตัวช่วยในการ Manifest ความงาม ที่จะช่วยเร่งกระบวนการนี้จากสกินแคร์ชุด Divine Set เซรั่มและครีม ที่มีซอส Energy จากน้ำค้างบริสุทธิ์ ที่จะช่วยขยายคลื่นพลังงานความถี่ของพลังงานความสวยทำให้การ Manifest ความสวยของคุณเห็นผลได้เร็วขึ้นค่ะ จากประสบการณ์ใช้จริงอนาสามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานดีๆ ได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ รู้สึกสดชื่น และรู้สึกได้ถึงพลังงานชีวิตที่มีความสมดุล และมีความมั่นใจในการเอาหน้าออกกล้องมากขึ้นค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จากเซรั่มและครีมน้ำค้าง ไม่เพียงแต่ช่วยในเรื่องของความสวยความงาม แต่ยังส่งผลให้เราโชคดี ดึงดูดทั้งเรื่องการเงินการงานและโอกาสต่างๆ จากพลังงานความมีออร่า และพลังงานบวกที่เรามีจากภายในสู่ภายนอกค่ะ ใครที่สนใจอยากปลุกพลังงานความสวยที่จักรวาลมอบให้กับคุณ สามารถกดสั่งสินค้าได้ที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะคะ